นมแม่แช่เย็น อุ่นยังไงให้คงคุณค่า เริ่มจากนำนมออกจากตู้เย็น หย่อนขวดนมลงไปในเครื่องอุ่นนม จากนั้นทำการเทน้ำให้ระดับน้ำต่ำกว่าระดับของน้ำนมลงมา 1 เซน ทำการหมุนปรับขีดให้ตรงกับรูปขวดนมอันที่ 3 เพียงเท่านี้เครื่องก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ โดยใช้เวลาประมาณ 3 นาทีในการอุ่นนม เครื่องอุ่นนมนี้เป็นระบบน้ำวน จึงให้ความร้อนที่ทั่วถึง มีฟังก์ชันคงอุณหภูมิให้อุ่นสม่ำเสมอ น้ำนมที่ได้จึงอุ่นกำลังพอดี ไม่ร้อนเกินไป อีกทั้งยังคงคุณค่าของน้ำนมได้อย่างครบถ้วน ส่วนวิธีปิดก็คือหมุนกลับมาที่ตำแหน่งเดิมและถอดปลั๊ก เรายังสามารถใช้ขวดนมของยี่ห้ออื่น นอกจากฟิลิปได้ด้วย มีขายทั้งแบบเดี่ยวและแบบเป็นชุดค่ะ ชุดแรกคือ Sterilizer Essential Kit ชุดที่ 2 คือ Premium Breastfeeding Kit ค่ะ ตัวอย่างสินค้าจากชุดที่ 1 ก็จะเป็นดังภาพเลยค่ะ ฝากกดติดตามเพจคนเห่อลูกใน Facebook ด้วยนะคะ